สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวละครเรานิดนึงจากภาพยนตร์เรื่อง Bad Boy Band
โอเคครับ ผมชื่ออรุณนะครับ เล่นเป็นหนองซองนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปะปันครับ ผมเล่นเป็นตูนนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ เล่นเป็นปอครับ
อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมีนาค่ะ รับบทเป็นคิมค่ะ
สวัสดีครับ ผมเทปันนะครับ รับบทเป็นแพนด้าครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะเอมม่านะคะรับบทเป็นจินนี่ค่ะ
ครับอ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ฉายรอบรอบแรกเลยเป็นรอบพิเศษด้วยแล้วก็เป็นอ่ามีแฟนๆมาให้กำลังใจมากมายเลยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกไงบ้าง
สนุกมากเลยครับ
ดีใจด้วยค่ะที่มีคนมาดูเยอะ
เต็มโรงเลยครับ
เต็มโรงเลย
อืมอืม
สนุกไหมคะมีนา
สนุกค่ะ ตอนแรกนี่ตื่นเต้นมากเลย จะได้ดูตัวเอง
ครับแล้วเทปันล่ะครับ
เทปัน
อ่าเกินกว่าความที่คาดหมายมาเยอะเลยครับ
อืมเป็นไงล่ะหลังจากที่เราแบบอ่าถ่ายทำกันมาแล้วเป็นไงวันนี้เราได้ฉายเป็นรอบแรกแล้วอ่าคุณพ่อคุณแม่ได้มาดูรู้สึกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากเลย
รู้สึกเหมือนได้ประสบความสำเร็จ
รู้สึก
อย่าง
มันเป็นประสบการณ์ของพวกเรา
มีความสุข
ดี
อ่า
ดีใจมากเลย
ดีใจอ๋อดีใจกันค่ะทำงานหนักกันด้วยน้องๆทุกคนเลยพอมาเห็นแล้วก็น่าจะรู้สึกดีใจกันค่ะ
อืม
เห็นตัวเองขึ้นจอแล้วเป็นไง
มีความสุข
มีความสุขค่ะ
<laughs> ตกใจเปล่า
ตกใจครับ เฮ้ย นี่มันเรานี่หว่า
ครับ
อ่าและ
ใจมาก
ครับแล้วเป็นไงได้ได้ร่วมแสดงกับพวกรุ่นพี่ทั้งพี่แจ็คแฟนฉันทั้งอาไทยอะไรอย่างนี้ต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ได้แกล้งพี่เขาไหม
ก็ ไม่ได้แกล้งพี่เขาครับ
รู้ รู้สึกเป็นเกียรติ
พี่เขา friendly มากครับ
พี่เขา friendly มากครับ ใจดีมากครับ
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แสดง
พี่เขาสนุกกันมากเลยครับ มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับเขาครับ
ครับอุ้ย <laughs> อ่าพูดถึงพูดถึงดนตรีเรานิดนึงเป็นไงเราที่เราเราได้โชว์ในภาพยนตร์แบบเต็มรูปแบบเลยหลังจากที่เราเอ่อมีความสามารถตรงนี้ขึ้นมา
ครับก็ผมเล่นกีตาร์นะครับได้โชว์เต็มที่แล้วร้องเพลงด้วยครับ
อืม
เล่นคีย์บอร์ดครับ ได้โชว์เต็มที่
อืม
ผมเล่นเบสครับ ตอนแสดงมันรู้สึกปลดปล่อยนะครับ มันมันถึงขั้นสุดแล้วครับ
เป็นไงคะน้องคิมน้องคิมทำอะไร
มือกลองเราระดับพระกาฬ
อืม
เป็นยังไงครับได้รัวกลองแบบสนั่นเลย
เท่มากเลยค่ะ ตอนนี้ ได้โชว์ด้วย
<laughs> ครับ
อะ
เอ่อผมเทปันนะมือกีตาร์โซโล่นะครับ เวลาโซโล่เนี่ยรู้สึกปลดปล่อยมากนะเวลาแบบโดนใครว่าอะไรอย่างงี้ผมก็มาเล่นกีตาร์
อื ม
แต่ส่วนของหนูในเรื่องก็มีมีเรียนพิณค่ะ ก็สนุกดีเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ครับแล้วน้องแอมม่านี่แบบโหในเรื่องมีทั้งดราม่ามีทั้งอะไรต่างๆเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าท้าทายแล้วก็มีความยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ดีใจที่ผ่านมาได้ แล้วก็แบบดีใจที่ทุกคนได้ดูได้รับชม
อืม ครับก็ เรียกได้ว่าอ่ะสุดท้ายนี้เราเรียกได้ว่าเรารอภาพยนตร์เข้าฉายเนาะ
ใช่
ใช่
อ่าก็สุดท้ายนี้ฝากเชิญชวนให้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยครับ
ก็อย่าลืมมาดูภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า
Bad Boys Band
Bad Boys Band
มาดูกันเยอะๆนะครับ
เจอกันครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอสองกับเพื่อนๆได้ที่โรงหนังนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันเยอะๆนะคะ มาดูด้วยนะคะ